สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยสามสิบเก้า ประเด็นสาระในคลิปนี้ก็คงเป็นเรื่องของแนวทางในการพัฒนาเกี่ยวกับการส่งเสริมการเจริญเติบโตในส่วนของทุเรียน ซึ่ง การที่เราจะให้ทุเรียนนั้นเจริญเติบโตได้ดีมีผลผลิตที่มีคุณภาพ ก็ย่อมมาจากหลักการที่สำคัญที่ผมจะต้องย้ำเพราะว่าในปัจจุบันนี้ ในโลกของสื่อโซเชียลเองก็พยายามที่จะแนะนำพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของการลดปริมาณใบ เปิดทรงพุ่มให้โปร่งให้อากาศถ่ายเท หรือว่าการป้องกันโรค หรือจะเป็นในเรื่องของแนวทางการจัดการเพื่อที่จะให้ทุเรียนนั้นออกดอก แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นหลักสำคัญที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องเข้าใจก็คือ ใบจะเป็นแหล่งผลิตพลังงาน ที่จะทำให้ทุเรียนนั้นเจริญเติบโตได้ดี ใบจะเป็นตัวที่จะรับพลังงานจากแสง และเปลี่ยนพลังงานจากในส่วนของธาตุอาหารให้เป็น พลังงานในเรื่องของการเจริญเติบโต ซึ่งในส่วนของปัจจัยหลักๆนั้นก็จะประกอบไปด้วยส่วนของธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริม ที่จะใช้ ในการเปลี่ยนเป็นแป้งเป็นน้ำตาล และก็จากนั้นก็เป็นพลังงานในรูปของกรดอะมิโนเป็นโปรตีนเป็นวิตามิน แต่กระบวนการทั้งหมดเหล่านี้ ก็จะเป็นส่วนที่เกิดขึ้นจากการ เปลี่ยนแปลงโครงสร้างการพัฒนาของใบ ในด้านของสิ่งที่เราจะเห็นภาพในแปลงที่มีการใช้ในกลุ่มปัจจัยของ ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมอย่างต่อเนื่องทั้งทางใบ และทางระบบรากคือทางดิน เราจะเห็นครับว่าในช่วงที่เขามีผลผลิต คุณภาพใบเขาก็ยังเจริญเติบโตได้ดีอยู่ในระดับปานกลางถึงดี เมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้ว คุณภาพใบนั้นก็ยังคงเป็นส่วนที่แสดงถึงผลการดูแลการจัดการ ถ้าเราไปดูปัญหาใหญ่ ทุเรียนรูปร่างไม่ดี บางครั้งยอดแห้งยอดเป็นไม้กวาดอันเกิดจากการจัดการของพี่น้องเกษตรกรทั้งสิ้น ดังนั้นในส่วนของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรนะครับ ซึ่งเป็นผู้นำในเรื่องของกลุ่มธาตุอาหาร ก็ได้มีการศึกษาและก็พัฒนาจนกระทั่งเป็นสูตรสำเร็จที่เราอยากจะนำเรียนแนะนำในคลิปนี้ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจครับว่าต้นไม้หรือไม้ผลหรือทุเรียนของเรานั้น เขามีความต้องการในส่วนของธาตุอาหาร โดยเฉพาะในส่วนของธาตุอาหารหลักก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียม ซึ่งตรงนี้ ในแต่ละสวนก็จะมีความแตกต่างกัน เพราะเราใช้ในการเกษตรมาตลอด ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปี จนกระทั่งธาตุอาหารเหล่านี้น้อยไป หรือเสื่อมหรือหมดไปจากในส่วนของทางดิน ส่วนธาตุอาหารรองก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็กำมะถันซึ่งจะมาเสริมการทำงานของธาตุอาหารหลัก แต่สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญนั่นก็คือจุลธาตุ คือเรารู้จักอาหารเสริมเนี่ยส่วนใหญ่เป็นทางใบ แต่จริงๆแล้วในส่วนของธาตุอาหารเหล่านี้ในทางระบบรากก็จะอยู่ในรูปน้ำของห้างสวนจำกัดทีมเกษตรซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัม โบรอนคลอรีนต่างๆนี่คือสิ่งที่เราต้องให้ ส่วนหลักสำคัญในการปรับโครงสร้างทางกายภาพก็คือปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งเราจะต้องให้กับไม้ผลกับทุเรียนของเราในอัตรา สามถึงห้า กิโลกรัมต่อเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่ง เมตร เช่นเราวัดทรงพุ่มจากชายทรงพุ่มด้านหนึ่งไปถึงชายทรงพุ่มอีกด้านหนึ่ง หก เมตร ก็แสดงว่าเราจะต้องมีการใส่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างน้อย หก สอง สิบแปด กิโล ต่อปี ซึ่งอาจจะแบ่งใส่สองครั้งก็แล้วแต่ แต่โดยปกติส่วนใหญ่ก็จะไม่มีการเติมหรือบางส่วนอาจจะมีการเติมอย่างเช่น ขี้วัวนมเป็นต้น ในส่วนของปุ๋ยเคมี เราก็ต้องเข้าใจครับว่าความต้องการพื้นฐานนั้นก็คือ หนึ่ง กิโลกรัมต่อเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่ง เมตรต่อปี เท่ากับว่าทุเรียน ต้นนี้ยกตัวอย่างเรามีเส้นผ่าศูนย์กลาง หก เมตร เราก็จะต้องใช้ปุ๋ยในอัตรา หนึ่ง กิโลกรัมต่อ หนึ่ง เมตร ก็เท่ากับว่าเราต้องใช้ ต้นนี้ทั้งหมด หก กิโลกรัม ทีนี้ใน หก กิโลกรัมนั้นถ้าเรามาแบ่งปุ๋ยออกมาเป็นในด้านของ ตลอดปี สิบสอง ครั้ง เราก็จะมีการใส่แค่ครั้งละครึ่งกิโลกรัม นี่คือแนวทางในการบริหารจัดการ ถ้าเราเอามาให้ในทางระบบน้ำ เราสามารถที่จะให้ได้มากกว่านี้นะครับ อาจจะถึงปีละ ยี่สิบสี่ ครั้งคือ สิบห้า วันครั้ง โดยในส่วนของหลักการสำคัญก็คือธาตุอาหารทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทางดินหรือทางใบ คือต้องการไนโตรเจนสูงมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ในส่วนของยูเรีย ก็คือสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ สูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ จะมีในส่วนของสอง รูปแบบคือชนิดเม็ดโฟม เราก็ให้ทางระบบราก ส่วนในด้านของทางใบก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งจะเป็นชนิดพ่นทางใบ มีคำถามถามว่าแล้วทำไมจะต้องแยกจากกัน อันเนื่องมาจากกรณีที่เราพ่นทางใบนั้น กระบวนการผลิตยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ เขาจะต้องสกัดสารหรือเกลือที่เรียกว่าสารไบยูเลตออกจากในส่วนของตัวปุ๋ยเพื่อป้องกันความเป็นพิษ ดังนั้นอยากจะสรุปว่ายูเรียหรือ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ที่ให้ทางดินเราใช้ยูเรียชนิดเม็ดโฟม แต่ถ้าเป็นทางใบเราก็ใช้ชนิดพ่น ทีนี้เรามาดูคำแนะนำในส่วนของจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรนะครับ คือสูตรแต่ละสูตรนั้นจะเป็นสูตรสำเร็จที่ได้ผ่านการศึกษาวิจัยทดสอบมาและในส่วนของผมเองก็มีการใช้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี เรายืนยันในบทของ คำตอบจากสภาพต้นที่สมบูรณ์ตลอด อย่างเช่นกรณีเราจะเพิ่มความสมบูรณ์บำรุงต้นปรับปรุงดินก็จะประกอบไปด้วย ที เค ซอยหนึ่ง บำรุงใบ ที เค ซอยสอง สะสมความสมบูรณ์แล้วก็ ที เค Plus ในการปรับปรุงดินมีองค์ประกอบของอะไรบ้างมีส่วนที่จะไปกระตุ้นรากปรับปรุงโครงสร้างของดินเป็นการเติมสารต่างๆซึ่งในอัตราการใช้เราก็จะใช้อย่างละหนึ่งลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตรบวกกับยูเรียหรือ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ที่หนึ่งกิโลกรัม นี่คือ ส่วนของสูตรที่เราใช้ในการบำรุงต้น ส่วนต่อมาครับ ในเรื่องของสูตรที่สองก็คือการส่งเสริมการออกดอกและการบำรุงผล ก็จะประกอบไปด้วย ที เค ซอยหนึ่ง บำรุงใบ ที เค สอง สะสมความสมบูรณ์และเซอร์คอน โดยเฉพาะเซอร์คอนนั้นจะเป็นองค์ประกอบในเรื่องของการสร้างเป็นธาตุสังกะสีเป็นหลักซึ่งมีความสำคัญต่อการกระตุ้นรากการป้องกันภัยหนาวการทำให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงได้ดี ก็จะมีอัตราการใช้อย่างละหนึ่งลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตร และก็ยูเรียหนึ่งกิโลกรัม ถ้าเรานำไปให้กับทุเรียนโดยการใช้ปั๊มพ่นยา ราดนะครับเราก็จะใช้ได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ต้นก็คือในสองร้อยลิตรเนี่ยประมาณหนึ่งไร่ นั่นก็คือสิ่งที่เราจะให้ในทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วันต่อครั้ง คือเราให้สองสูตรนี้ก็จะถือว่าเป็นการบำรุงที่ดี สูตร ที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมก็คือในช่วงระยะการพัฒนาผล อาหารเสริมทางดินก็จะเป็น ที เค ซอยห้า เป็นการเร่งการขยายขนาดของผลและก็ป้องกันผลร่วงซึ่งประกอบไปด้วยแคลเซียมมีสารสกัดสาหร่ายมีพลังงานในเรื่องของกรดอะมิโน เพราะฉะนั้นในส่วนของบำรุงดอกผลก็จะเป็น ที เค ซอยห้า ส่วนตัวที่เราต้องการเร่งให้ใบแก่ต้องการเพิ่มสีเนื้อต้องการเร่งกระบวนการสะสมอาหารเร่งการสุกแก่ก็จะเป็น ที เค ซอยหก ที เค ซอยหกนั้นก็จะประกอบไปด้วยแมกนีเซียมซึ่งเป็นหลัก เพราะฉะนั้นในกลุ่มปัจจัยเหล่านี้จึงเป็นส่วนที่เราให้ทางระบบรากตามคุณสมบัติของเขา ในส่วนของทางใบ ผลิตภัณฑ์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรก็จะประหยัดนะครับไม่ค่อยมีอะไรมากส่วนใหญ่แล้ว พี่น้องเกษตรกรก็จะเห็นว่าทำไมถึงมีการใช้ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ อันนี้เป็นทางใบ ก็ด้วยเหตุว่าพืชต้องการไนโตรเจนในปริมาณที่สูง คือถ้าท่านไม่สบายใจท่านก็อาจจะเลือกปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้นะครับหรือจะเป็นสูตรเสมอบวกยูเรียก็ดูที่ดุลพินิจหรือจะเป็นสูตรที่เป็นไนโตรเจนสูง แต่ถ้าหากว่าในส่วนของหลักการทางวิชาการแล้วไนโตรเจนจะเป็นส่วนที่จะทำให้ใบสมบูรณ์ใบใหญ่ใบหนาใบโตได้ ก็จะประกอบไปด้วย ที เค ซี ก็คือธาตุสังกะสี อาร์จินินคือสารจากสกัดจากสาหร่ายบวกกับยูเรียและก็สารจับใบเสริมเสริมประสิทธิภาพซูเปอร์แอคชั่นก็จะตามสูตรนี้ก็คือชนิดอย่างละ สามร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรยูเรียสามร้อยกรัมถึงครึ่งกิโลกรัมแล้วก็ซูเปอร์แอคชั่นอีกหนึ่งร้อยซีซี เมื่อใบอ่อนแตกมาแล้วก็จะเป็นสูตรบำรุงใบหรือบำรุงต้นนะครับช่วยกระบวนการสังเคราะห์แสงก็จะประกอบไปด้วยไมโครมิก F ไมโครมิก F คืออะไรไมโครมิก F ก็คือธาตุอาหารสูตรรวมเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัม ส่วน ที เค Cal ก็คือแคลเซียมโบรอน ร่วมกับ ที เค Booster ที เค Booster คืออะไร ที เค Booster ก็คือสารสกัดจากสาหร่ายบวกพลังงานในรูปของกรดอะมิโนเราก็ใช้อย่างละสามร้อยซีซีบวกยูเรียสี่สิบหกศูนย์บวกสารจับใบพ่นเพื่อ บำรุงใบ เพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับทำให้ใบเขียวสดใสขึ้นมา กรณีที่เราจะสะสมตาดอกเราก็จะใช้ในส่วนของตัวไฮแมกไฮแมกก็คือแมกนีเซียมทางใบ ในอัตราสามร้อยบวก ที เค Cal สามร้อยบวกยูเรียบวกซูเปอร์แอคชั่นเพื่อที่จะเร่งให้ใบแก่เร็วขึ้นเมื่อใบแก่กระบวนการสังเคราะห์แสงก็จะเร็วขึ้นการสะสมความสมบูรณ์ก็จะไปสู่กระบวนการส่งเสริมการออกดอก สำหรับชุดสร้างตาดอกก็จะเพิ่มปริมาณดอกป้องกันดอกฝ่อแห้งก็ประกอบไปด้วยนิปนิปคืออะไรนิปคือโบรอนนะครับที่เป็นโบรอนพิเศษ มีคุณสมบัติในเรื่องการส่งเสริมการออกดอกการเพิ่มคุณภาพผลผลิตคือสำคัญมากที่สุด นั่นก็คือตัวโบรอนเดียว ซึ่งเป็นโบรอนพิเศษ คำว่าพิเศษนั้นก็คงเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในตัวโบรอนหรือในนิปตัวนี้ ตัวต่อมาครับก็จะเป็นตัวโมฟลุตโมฟลุตคืออะไรโมฟลุตก็คือแคลเซียมเดียวเราใช้โบรอนเดียวหนึ่งร้อยซีซีบวกโมฟลุตสามร้อยซีซีบวกซูเปอร์แอคชั่นนะครับแล้วก็ตัวซูเปอร์ดี พี่น้องเกษตรกรครับซูเปอร์ดีคืออะไร เรารู้จักกันในนามของอดีตก็คือตัวดีไนเตรตเป็นชื่อสามัญ ซูเปอร์ดีนั้นจะมีคุณสมบัติในการควบคุมปริมาณไนโตรเจน เมื่อเราใช้ซูเปอร์ดีเข้าไปร่วมกันในส่วนของปัจจัยเขาจะไปเปลี่ยนไนโตรเจนให้เป็นพลังงานในรูปของกรดอะมิโนภายในระยะเวลาหกชั่วโมง อันนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษซึ่งไม่มีอะไรทดแทนได้ซึ่งถ้าเราใช้ยูเรียร่วมเข้าไปซูเปอร์ดีจะไปเปลี่ยนไนโตรเจนที่เราร่วมเข้าไป ในส่วนของการผสม นอกจากนี้ซุปเปอร์ดียังไปคุมไนโตรเจนในต้นให้เปลี่ยนเป็นอะมิโนโปรตีนภายใน หก ชั่วโมง ก็จะกลายเป็นสูตรเพิ่มส่งเสริมการสร้างตาดอกเพิ่มปริมาณดอกป้องกันดอกฝ่อแห้งและก็ร่วง อันนี้เป็นสูตรพิเศษจากทีมเกษตร ในส่วนของกรณีที่เรา จะดึงดอกก็จะเป็น ที เค ซี ก็คือสังกะสี ที เค Booster สลายบวกกรดอะมิโน และก็บวกยูเรียบวกซุปเปอร์ชั่น ซึ่งอัตราก็อย่างละ สามร้อย ถึง ห้าร้อย ซีซี ตามสภาวะอากาศ ผลิตภัณฑ์ที่เราอยากจะสรุปให้เห็นตัวสำคัญนั่นก็คือตัวซุปเปอร์ดีก็คือเป็นธาตุอาหารเข้มข้น ปัจจุบันเราต้องเปลี่ยนชื่อเพราะว่า ในระเบียบของราชการใหม่เนี่ยคำว่าดีก็ไม่ได้ซุปเปอร์ก็ไม่ได้นะครับ plus ก็ไม่ได้เลยเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อใหม่แต่ตอนนี้ให้จำกันว่าเป็นซุปเปอร์ดีคือธาตุอาหารเข้มข้นที่จะไปเปลี่ยนไนโตรเจนให้เป็นพลังงานในรูปของกรดอะมิโนภายในเวลา หก ชั่วโมง เมื่อท่านมีการใช้ระบบของธาตุอาหารทั้งทางดินและทางใบจากห้างหุ้นส่วนจำกัดเราก็จะได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพมีปริมาณดังที่ได้ แสดงมาจากภาพที่เป็นสมาชิกในกลุ่มที่มีการใช้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี นี่คือสาระในส่วนของคลิปนี้ เกี่ยวกับการให้จุลธาตุหรือธาตุอาหารทางระบบทางดินและทางใบจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร